คลิปนี้นะครับผมจะเอาคุกกี้มาร์แลนด์นะครับลองเอามา combo กับทีม stun ดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ
A few moments later.
โดยมาร์แลนด์ของผมนะครับจะใส่ท็อปปิ้งแบบนี้ครับจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองนะครับผมจะเน้นไปทางลดความเสียหายครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีครับนิดหน่อยครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามา combo กับผ้าคลุมนะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับผมจะ buff เสือนะครับแล้วก็จะ buff มาร์แลนด์นะครับโดยให้เสือนะครับตะปบให้คุกกี้ครับอยู่กองรวมกันนะแล้วก็ให้นางฟ้าทะเล combo นะครับส่วนของมาร์แลนด์นะครับก็จะ buff ความเร็ว skill โจมตีนะครับ เดี๋ยวมาประเดิมทีมแรกกันนะครับเป็นทีมโมลี่โบลี่นะเห็นแล้วมันไส้เหลือเกินคือผมยังไม่ได้นะครับไอ้ที่มันไส้เนี่ย <laughs> อ่ะน่าจะปิดไอ้สลามเซอร์เบตนะครับแล้วก็พาเฟ่นะถ้าจากการคาดเดานะครับ อ่าสลามเซอร์เบตจริงด้วยครับตัวสุดท้ายน่าจะเป็นพาเฟ่นะสมบัติผ้าคลุมนะครับจะเพิ่ม buff ให้เสือแล้วก็มัดแลนนะครับ ก็หันไปเปิดก่อนครับตามด้วยเสือเอามันล็อก มาถึงพระเอกของเราครับมาแลนนะครับเปิดหมวดครับนางฟ้าเลยระเบิดนี่ครับ นี่ครับข้อดีของมาแลนนะมัน skill ยังไม่หมดนะครับก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับฝั่งเขาก็เลือดกระปิบกระปอยแล้วนะครับ เรา cooldown เสือครับเสือน่ากระโดดทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะ อ่ะโอเค ถือว่าเอามาแลนมาลงนะครับทำ combo กับทีม stun นะครับค่อนข้างน่าพอใจนะสำหรับผมนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับนี่ครับ damage ก็ประมาณสี่แสนนะมาแลนนะนางฟ้าก็ประมาณแปดแสนนะครับ ทีมต่อไปที่ผมจะตบนะครับเป็นทีมที่นิยมใช้กันนะครับบน rank Master นะเป็นทีมข้าวลายอัลมอนด์นะครับทีมนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโหดนะครับเพราะว่าถ้าเขาขึ้น Master ได้เนี่ยแปลว่าท็อปปิ้งหรือว่าสมบัติของเขาน่าจะแน่นพอนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทีม stun ของผมนะครับจะสู้ไหวหรือเปล่านะ มาพาคมโม buff เหมือนเดิมนะ ก็หันมาเปิดครับตามด้วยเสือ อัลมอนด์ล็อก มาแลนเปิดหมดก๊อต นางฟ้าละเลระเบิดอุ้มเป็นโกคัน โอเคฝั่งเขาปิวไปสองแล้วนะครับเหลืออัลมอนด์กับข้าวลายนะ แต่ค่อนข้างอันตรายอยู่ครับถ้าลุง combo กับข้าวลายนี่ฝั่งผมมีโอกาสแตกได้นะ ไปอัลมอนด์ล็อกครับ นางฟ้าทะเลระเบิดเฮ้ยเฮ้ย อืมเกือบไปนะครับเมื่อกี้ดีนะ cooldown ของนางฟ้าทะเลทันก่อนนะถ้าไม่ออกนี่คือฝั่งผมมีโอกาสแตกนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะเอามาเลนนะครับมา combo กับทีม stun นะครับเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ นี่ครับ damage ทำได้ครับก็ประมาณสี่แสนนะครับแต่นางฟ้าทะเลนี้โอ้โห damage เป็นล้านเลย ความเสียหายครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ combo นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ